อันนี้มี
ป้าเปิดคลิปก่อนที่ว่าพี่ว่าเปิด
สวัสดีค่ะวันนี้น้องอยากจะมาทำคลิปโบกหมูนะคะ
<laughs> โบหมู เราจะเอาตัวจากตัวไหนก่อนเอาตัวจากของหมูไว้นี่ก่อนเนาะตัวนี้ มีเงินอยู่ 1,000 บาทนะไม่มีแล้ว
นี่ขออย่า
เรียบร้อยไว้ขยับข้างหน่อยลูกขยับข้างหน่อยขยับข้าง
โอ๊ย
ทีนี้เราจะแกะตัวไหนก่อนแกะตัวนี้เนาะตัวนี้นี่เราต้องเอาด้านหน้าออกก่อนนะใครจะคนเท
หมูให้
โอเคเลย เยอะๆเลย โอ้
โอ้มีแบงค์ลอยตัว
เยอะเลย เยอะๆเลย
แม่รอดด้วยเดี๋ยวก่อน
ครับเดี๋ยวแบ่งป้อแบ่งลูกแบ่งป้อแบ่งนะ
เมีย
ฟอดมาแหมนี้ก็ มีอยู่มาเอาแบ่งป้อแบ่งเดี๋ยวจะมานับด้วยกัน
ปะนับแบ่ง
จะลองฉีกลูกลองฉีกต้องดึงเบาๆลูกต้องดึงเบาๆ ดึงเบาๆ
1 2
นี่หมู นี่
ไว้
มีอีกไหมดึงเบาๆหน่อยลองฉีก มา
มีอีกหนึ่งใบ
มา
อ่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ดูสิ
ไม่มีแล้ว
โอ้ไม่มีแล้ว
ทำไมฮันเจ็บจังเลยเยอะ เอาตัวนี้ต่อ
เอาไว้ข้างนี้ก่อนลูกเดี๋ยวก่อน มาเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้เอามาเก็บมาเอาตัวนี้
เพราะว่าจะเทตัวนี่ว่าจะเท
โอ้ยเดี๋ยวก่อน เอาติ่งๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราเอาแบงค์ใส่ตรงนี้ก่อนดีไหมมันจะได้ไม่หายเนาะ เอาแบงค์ใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะปลิว
พ่อนับแบงค์ พ่อค่อยนับนะ
เดี๋ยวมันจะปลิวเอาแบงค์ใส่ตรงนี้ก่อน แบงค์ใส่ตรงนี้ก่อน หมูไว้นั่งข้างๆกันลูกนั่งข้างๆหมูไว้ไปนั่งข้างพี่หวานนั่นเดี๋ยวมันไม่เห็นกล้องมันไม่เห็น
บอกว่า
นั่งไว้นั่งนี้
ทำไมหักเก็บเงินได้เยอะ
ไว้นั่งนี้ นั่น ทีนี้หมูตัวนี้มันสามารถแก้ได้ลูกมันจะต้องเอานี่ตัดออกเดี๋ยวตัดหัวมันออกมาเรามาลุ้นกันนะครับว่าหมูมันจะมีตังอยู่ข้างในนี้กี่บาท ไปนั่งด้านข้างลูกปอว่านั่งด้านข้างครับหมูไว้นั่งนี้หมูไว้นั่งนี้
บอกว่าอย่าเทียม บอกว่าอย่าเทนะอย่าเทนะ
<coughs> ไว้นั่งหันให้กล้องมันเห็นหมูไว้นั่งหันให้กล้องมันเห็นหมูไว้ตัว บอกเพื่อนๆตัวมีเหรียญยังว่าล่ำดีวะอยู่ไว้อ่ะบอกเพื่อนๆด้วย
อันนี้เหรียญ5อันนี้ก็เหรียญ5อันนี้ 10 บาทนี่เหรียญ5
นี่เหรียญ
เออ
อ๋อ อันนี้ โห
เฮ้ย
ก็
นี่มันเต็มลูก
อันนี้11
อันนี้มันหมูมันเต็มเราต้องแงะมันออกมันถึงจะนี้ได้นี่
โอ้
เราต้องตัดมันก่อนลูก
เฮ้ยไว้
ไว้อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างกล้องไม่เห็นลูก
มันบังกล้องไง
มันบังกล้องกล้องมันบังหมูไว้บังกล้องหมูไว้
มานั่งตังข้าง
นั่งด้านข้าง
ถอยหลังไปหน่อยโอ้เหรียญติดเข้าหมด ดึก
ยิหวาไปเอาเทปใส่มาไหมลูกเอาเทปใส่มา
จะเสร็จจะมาทำอะไร แม่อยู่แบบโบ๊หมูตังโคตรเยอะ ฮะแม่มีเทพใสก็
มามาน้อย
อันใด
หนึ่ง
ฮะ มันมีแล้ว
ชอ
เดี๋ยว
เอาถุงใส่ก็ได้ยิหวา
หนึ่ง
ถุงนั่นก็ได้
ถุงใส
สาม
ถุงใส ดู ถุงใส
หนึ่ง
มันออกไม่ได้นะนี่ โหที่มันเปิดไม่ได้มันแน่นเกินไปมันออกไม่ได้
สาม สี่
เอาไป
อ๋อ
หกว่าจะน้ำแม่ หนึ่ง สอง
ไหนบอกเพื่อนๆสิมีเหรียญอะไรบ้างลองบอกเพื่อนๆหน่อย เยอะไหม
สาม
ใครจะเท
อยู่หา
แบ่งกันอ่ะ
ขอเทหน่อย
ให้ยิหวาเทก่อนหมวยอย่าแย่งกันให้ยิหวาเทก่อนให้ยิหวาเทก่อนเออ
อย่าเท
โอ้ แบ่งหมูไว้เทบ้างแบ่งหมูไว้เทบ้าง ให้หมูไว้เทบ้าง
โอ้
โอ้โอ้ โอ้มีแบงค์แบงค์ใส่ในนี้
เดี๋ยวดูแบงก์ก่อน
โอ้ไปเก็บมาไปเก็บมา เก็บมา โอ้เยอะแยะเลย
100 บาท
100 บาท นี่
โอ้
โอ้มีอีกใบหนึ่งโอ้เก่งมากๆมีมั้ยก็พอแล้วมีก็
ไหนดูหน่อย
โอ้หมดแล้วกะ หมดละหมดละทีเนี้ยโจทย์เขาก็คือเขาต้องแยกมาหมูไว้นั่งข้างหมูไว้นั่งข้างพี่หวา ไว้นั่งข้างนี่เอาหมูมาให้ปอให้ลูกเอาหมูมาให้ปอ
เอาหมู
หมูมาให้ปอโจทย์ของเขา เดี๋ยวไว้นั่งดีๆจะไปนั่งเข้าใกล้แกกันลูกเอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆก่อน ฟังปอก่อนนะโจทย์ของเขาก็คือจะต้องแยกเหรียญแต่ละประเภทออกจากกันเนาะมันจะมี เหรียญ25 ตังค์50 ตังค์เนาะเหรียญ25 ตังค์ก็จะเป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้เห็นไหม เหรียญ50 ตังค์ก็จะเป็นเหรียญแบบนี้ นี่เห็นไหมมันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงดูก่อน
ยี่หว่า ไปอยู่
ดูก่อนลูกอันนี้คือเหรียญ25 ตังค์ อันนี้คือเหรียญ50 ตังค์มันจะใหญ่ขึ้นมามันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพ่อจะจำแนกให้ลูกดูก่อนนะนี่25 ตังค์50 ตังค์อันนี้คือ1 บาท
นี่
นี่1 บาทอันนี้5 บาทเอ้ย
อันนี้ห้านี่บาท
1 บาทเสร็จก็ต้องมา2 บาทนี่เห็นไหม
นี่นะ
2 บาทเสร็จก็มา5 บาทเนาะ 5 บาทเสร็จก็มา 10 บาท
ถอบาท
เหรียญจะมีอยู่แค่นี้ลูกดูก่อนหมูไว้ เหรียญจะมีอยู่แค่นี้ทีนี้โจทย์ของเราคือเราต้องแยกเหรียญเนาะให้อยู่เป็นทีละประเภทอ่ะ
ไปว่าจะนับ
รอบแรกอย่าเพิ่งนับลูกรอบแรกหมูไว้เอารวมกันก่อน
พี่ว่าจะนับเหรียญใหญ่
รอบแรกเราเอาเหรียญ10 บาทก่อนเราช่วยกันหาเหรียญ10เอาเหรียญแบบนี้
อันนี้เขียนสี
นี่เอาเหรียญ10มาไว้ตรงนี้หมูไว้
นี่
ไว้ดูกัน
แม่ยี่ว่าจะ
เอาเหรียญ 10นี่เห็นไหมคัดเฉพาะเหรียญ10มาไว้ตรงนี้ อย่าเพิ่งนับลูกคัดก่อนแยกเหรียญก่อนเก่งมากๆ
ยี่ว่าจะนับเหรียญ10อันนี้
จีว่าเอาเหรียญ10 มาแยกออกจากกันก่อนนี่
เหรียญ 10 ยี่ว่าจะนับ
แข่งกัน หมวยไม่ใช่อันนั้นเหรียญ 5ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เอาเหรียญแบบนี้เอาเหรียญแบบนี้
อันนี้เหรียญ10 บาท ยี่ว่า
นี่ไหม
ปายี่ว่า
ไม่ใช่ลูกเอาเหรียญแบบนี้นี่เอาเหรียญแบบนี้เอาเหรียญแบบนี้นี่อ๋อ ฮะเอาไปใส่กี้ลูกเอาเหรียญแบบนี้มาใส่ด้วยกัน ดูสิมีไหมนี่ไงนี่ติ๋มนี่หันก่อนนี่
ปายี่ว่าจะนับ ปายี่ว่าจะนับเหรียญ10
เดี๋ยวเขาไปนับคัดให้มันออกมาไว้นี่ก่อน
โอ้อันนี้ไม่ใช่
แข่งกันใครหาได้เยอะมาเนาะ นี่ไง
โอ้
ใครหาได้เยอะนี่
ปายี่ว่าจะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่พอได้เจอ2เหรียญแล้วนี่
ปายี่ว่าจะนับเหรียญยี่ว่าจะ
แข่งกันใครหาได้เยอะนี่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 พอหาได้เยอะเลยนี่โอ้ย
อ่ะอันนี้ไม่ใช่
แข่งกันมา
โอ้
นี่ นี่
เอ๊ะ
นี่ไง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  แข่งกันแข่งกันมาใครหาได้นักเหรียญ10 <coughs> มีไหม
อันนี้เหรียญ5
นี่ไงพอเจอแล้วนี่ เหรียญ10ใส่ตรงนี้ไว้ตรงนี้
ปายี่ว่าจะเป็นคนนับ
หมดแล้วทีนี้เหรียญ10หมดหรือยังเอาเหรียญ10เหรียญ10แยกมานี่ไม่หวะ
ยี่ว่าจะเป็นคนนับ
ทีนี้มาแยกเหรียญ5เหรียญที่นี่เหรียญ5ไว้นี่
สีบอกคิวดี้สี
หว่าพังหน้าเตือเจอกันแยกเหรียญ5ก่อนค่ะนี่แยกเหรียญ5ออกนี่หมูไว้ไหนใช่ก็
นี่ นี่ไง
เบอร์ใจลูกอันนี้เป็นเหรียญยังเหรียญบาทลูกเอาเหรียญ5พอมันบ่เหมือนกันเหรียญมันใหญ่กว่าดูลักษณะลูกบ่เหมือนกันเอานี่เป็นตัวอย่างเอานี่เป็นตัวอย่าง
โอ๊ย
เอาเหรียญแบบนี้ นี่ช่วยกันหาแล้ว โอ้ใครหาได้เยอะนี่โอ้โหดูพ่อหาได้เยอะเลย
นี่
ถูกต้อง นี่เห็นก็นี่เอานี่ตัวอย่าง
อันนี้เหรียญ5นี่เหรียญ
อันนี้เหรียญบาทครับเหรียญบาทลักษณะมันบ่เหมือนกันลูกต้องดูดีๆ
โอ้ นี่
เหรียญบาทลูกนั้นเหรียญบาทนี่เอาอันนี้ตัวอย่างเอาเหรียญแบบนี้ ดูฮือหมูไว้ดูก่อนครับเหรียญมันจะเป็นลักษณะนี้ดูหน้าดูหลังเอาดูหน้าดูหลังเอาดูดีๆดูทั้งหน้าดูทั้งหลังนั้น มันบ่เหมือนกันแยกเหรียญ5ออก
อย่ามายิบเหรียญของปีเหรียญ5นี่กะ
ครับ ตอนนี้นะครับปอสันกับยิหวาเนาะ เราได้นับตังค์กันเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็มีประมาณ อันนี้มี 3,000 ยิหวา 3,000 อันนี้เป็น 3,100 3,200 3,300 3,400 3,500 3,600 3,700 3,800 3,900 4,000 ประมาณ 4,300 บาท แต่ว่ายังไม่ได้นับเสร็จแต่วันนี้เตือนนะครับน้องๆก็เดี๋ยวจะไปเก็บฝากเป็นกาเทอมของ ยิหวากับหมูไว้โอ้ครับเนาะเป็นกาเทอมของยิหวากับหมูไว้ นะครับนะ
ค่ะปาดูดีสิอันนี้เสื้อสงกรานต์มันแม่สั่งเสื้อสงกรานต์ให้ยิหวาก็ แม่สั่งเสื้อสงกรานต์ให้ยิหวาขั้นติดแล้วแล้วก็มันมีสติกเกอร์สองอันที่แถมมาตัว
ติดสติกเกอร์มาไปบอกเพื่อนๆก่อนเราจะปิดคลิปแล้วฝาก
อาจจะปิดคลิปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามแล้วกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นกำลังใจให้น้องยิหวาด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายหมูไว้บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเรียบร้อยแล้วเอาไปกดหยุดหนึ่งที
Yeah.